นะคะ เป็นยังจ้ะ มันหลุดเหรอ
เด็กชายภูวริศบัวพา รองประธานนักเรียนยอดเยี่ยมค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอเรียกรอเลยนะคะ เด็กชายวันเฉลิมกล่อมพระไทย นักเรียนจิตอาสายอดเยี่ยมค่ะ เด็กหญิงวนิดากิจงาม นักเรียนจิตอาสายอดเยี่ยมค่ะ เด็กชายกิติศักดิ์ดวงอุปะ นักเรียนจิตอาสายอดเยี่ยมค่ะ เด็กหญิงนิสารัตน์ศรีแก้ว นักเรียนจิตอาสายอดเยี่ยมค่ะ เด็กหญิงณัฐวดีสำราญ นักเรียนจิตอาสายอดเยี่ยมค่ะ เด็กหญิงจีรนันท์จอมทอง นักเรียนจิตอาสายอดเยี่ยมค่ะ เด็กหญิงพิมชนกสุนทร นักเรียนเรียนดีค่ะ เด็กชายณัฐวุฒิมีม้วน นักกีฬาบาสเกตบอลดีเด่นค่ะ เด็กชายพินดอนวุฒิสิงห์ นักกีฬาบาสเกตบอลดีเด่นค่ะ เด็กชายศาสนุสายืน นักกีฬาบาสเกตบอลดีเด่นค่ะ เด็กชายณัฐภาคเรืองสูงเนิน นักกีฬาบาสเกตบอลดีเด่นค่ะ เด็กหญิงประภัสราชัยสา นักกีฬาบาสเกตบอลดีเด่นค่ะ เด็กหญิงณัชชาสุขชัย นักกีฬาบาสเกตบอลดีเด่นค่ะ เด็กหญิงอังคณาขานพล นักกีฬาบาสเกตบอลดีเด่นค่ะ เด็กหญิงกรกนกตโนด นักกีฬา ฟุตบอลหญิงดีเด่นค่ะ เด็กหญิงพิมพายช่างยนต์ นักกีฬาฟุตบอลหญิงดีเด่นค่ะ เด็กชายรณกิจจำปาอ่อน นักกีฬาฟุตบอลดีเด่นค่ะ เด็กชายวิทยาศรีลาเกต นักกีฬาฟุตบอลดีเด่นค่ะ เด็กชายกรวิทย์บุญจู นักกีฬาฟุตบอลดีเด่นค่ะ และเด็กชายบารมีอุปชัย นักกีฬาฟุตบอลดีเด่นค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นการรางวัลพิเศษนะคะสำหรับนักเรียนระดับชั้นศึกษาปีที่หกนะคะที่มีคะแนน รายวิชา โอเน็ตนะคะสูงสุดนะคะสูงสุดรายวิชาโอเน็ตสูงสุดนะคะ รายวิชาภาษาไทยเด็กหญิงประไพวรรณมือมินนักเรียนชั้นป หกทับสองค่ะได้คะแนนสอบโอเน็ตนะคะอยู่ที่ แปดสิบสามจุดเจ็ดห้า ค่ะ และ เด็กชายณัฐกรอิ่มวงค่ะ มีคะแนนผลการทดสอบโอเน็ตรายวิชาภาษาอังกฤษได้คะแนนสูงสุดที่ หกสิบแปดจุดเจ็ดสอง คะแนนค่ะ ค่ะก็ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนที่ได้รับเกียรติบัตรนะคะ ยกย่องชื่นชมนะคะในความมุ่งมานะอดทนนะคะจนคุณครูได้มอบเกียรติบัตรนะคะเพื่อแสดงความชื่นช นักเรียนในวันนี้นะคะ ค่ะลำดับต่อไปจะเป็นการมอบสายสะพายให้กับนักเรียน ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการสถานศึกษาท่าน กรรมการที่ปรึกษาคณะผู้บริหาร เรียนเชิญด้านหน้าค่ะ
ของพี่เดี๋ยวเดี๋ยว บนหรือล่างต้นอะไรเนี่ย